ต้นฉบับคลิปจากสกายกอมแต่ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอโดครับผม
มาถึงเมืองใหม่สักที
เฮ้ยมึงเป็นพระเอกใช่ปะ
ได้ครับมีอะไรเหรอ
มาแล้วก็ไปปกป้องเมืองสิไอ้โง่
<laughs>
อย่าอย่าอย่าเป็นคนชั่วนี่สบายใจจังเหรอปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้นะเฮ้ปากกล้าขาสั่นนะเงาอะไรวะ
รับเขาด้วย
เฮ้ยไอ้พวกลูกน้องไม่ได้เรื่องทำชั่วถึงไหนแล้ว
มึงอะหัวหน้าพวกชั่วเนี่ย
อุ้ยมันดุจังวะเปล่าครับไม่ใช่ผมขโมย
เสร็จภารกิจกระทืบคนชั่วแล้วก็ไปต่อไอ้สีตาในที่สุดก็เจอไอ้พระเอกมา battle กัน อีกแล้วเหรอวะ
อันนี้แหละฉันจะชนะ
ตบแม่งพูดมากปากเหม็น
ยังไม่ทันสู้กูก็แพ้แล้วเหรอเนี่ย
นี่ลงไปเด็กกระโปรงนี่กระดาษเอกว่าเด็กกระโปรงละมันนี่นี่ตบแม่ง
แว่นเกี่ยวอะไร
เย็ดโปเกมอนดูเด็กนายโง่กูได้โปเกมอนใหม่
หมดแล้วมึงเฮ้ยสมน้ำหน้า
กูได้โปเกมอนใหม่มาให้ป่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่กูหลอกเงินไฟ
โอ้ชายแฟน
อ๋อไม่แฟดเดี๋ยวให้ก็ได้ให้มาต่อยหน้าเหมือนจะกัน
โอ้โอร่า
ทำงี้เพื่อ
ยืนรอ ได้เข็มกัดแล้วเว้ย
ถือสอยละไม่
ไอ้พวกนี้ทำช่วยแก
ถ้าแกอยากได้เฮ้ยยังมองไม่จบเลยโอ้มาช่วยลูกมาช่วยมาข้าวเนี่ย
ในที่สุดก็มาถึงเมืองใหม่ไงเอ้ยเอ้ยแต่ระวังเอ้ยระวังหน่อยดิ ไอ้ชนเยอะจังวะ เอากูผมดีได้ไงเนี่ยเออนี่มัน
เย่แล้วพระเอกมีความชั่วอยู่ตรงนั้น
ไอ้พวกชั่วอีกแล้วเหรอ
วิชาสองดาบสอนจะถึงสองประการ
วิชาดาบเดียวครับมาดิ
อ้าวเผลอแป๊บเดียวลูกน้องกูตายหมดเลย
เกาละเกาละเกาละ อันนี้อาคืนไปดีใจด้วยหัวหน้ายิมเนี่ยชกแม่งเอามานี่เอาเข็มกัดมานี่ได้แล้วกูไปเมืองต่อไปดีกว่า
เรามาประเมินพระท่านกันดีกว่าวิชาดาบคู่และไฟโจพิฆาโจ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 เยี่ยมอะไรเนี่ย
มายืนรอ battle
เกะกะว่าจัดการมัน
<laughs>
สวัสดีครับด็อกผมกลับมาแล้ว
ไอ้ยะนางมังโปเกมอนพังใหม่ด็อกขอนะพระเอก
เดี๋ยวกูไม่ใช่โปเกมอน
ส่งเงินมาอีก
แก มาละเมืองใหม่เฮ้นั่นมัน
มาแล้วเหรอพระเอกคงไปแข่งเสียโง่เนี่ย
เนี่ย ที่นี่คือที่ไหนวะ
นี่คือที่แข่งประกวดโปเกมอน
ไม่
มาดูกันว่าโปเกมอนของเธอทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างเหรอกูจุดได้ไหมเป็น ย่า